สาเหตุเพราะว่าตัวนี้ถ้าเดาพลาดคือตุยเลย ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปแบบถามพี่ชินเปอร์เอ็กได้นะ หรือว่าพี่ไอเซนว่าเขาแบบกล้าเล่นหรือเปล่าครับกล้าเล่นหรือเปล่าครับกล้าเล่นหรือเปล่าครับฮีโร่เพชรท้าเลย
โอเคครับทุกคนทุกคนดูไว้นี่คือสีหน้าผู้วายชนที่จะต้องเสียสละให้กับแบ็คแจ็คของพี่ในเกมนี้ โอเค อุ๊ยมี sniper นะแต่ว่าต้องบอกลาน้องพอดีว่าพี่ต้องไปทำภารกิจลับที่ต้องเล่นแบ็คแจ็คอะน้อง ไม่อยากจะทิ้งน้องเลยอะแต่ว่าคือพี่ต้องทิ้งน้องไป โอเค ตานี้มีอะไรบ้างนะครับตานี้มีวิศวกรแล้วก็มีกับดักด้วยเป็นบทบาทที่พี่ไม่ชอบอีกแล้ว และที่สำคัญก็คือมีแบ็คแจ็คครับแล้วก็มีไวท์แจ็ค มาเลย ตาต่อตาฟันต่อฟัน หรือว่าเพื่อนเราจะโดนกลับ ไม่น่าใช่ไหนฟังเสียงนี้ยังไม่ทำอะไรเลยเราโดนปาดแล้ว
คนโหวตผมเลยแน่จริงอ่ะเอา โหวตเลย
เจนเลย ระวังนะตานี้มีโจ๊กเกอร์
จากการสันนิษฐานของพี่ก็คือ
เรามีแบ็คแจ็คอย่างเดียวแต่ไม่รู้มาดูได้
ไว้มันน่าจะเดาไอ้นี่ว่าเป็นโจ๊กเกอร์แล้วไอ้นี่มันบอกว่าให้โหวตตัวมันเอง
มาดูผมสแกนเร็ว
โอ้ยใช่
ทั้งหมด
ซึ่งบทบาทที่ต้องให้โหวตตัวเองก็มีแค่บทบาทเดียวก็คือ
มาดูผมสแกน
hunter ครับ
ไม่มีเบาะแส แต่เราสงสัยแดดจัดเพราะว่าเราเห็นเขาอยู่
ตายครับ ชอบกดดีนัก
ข้างใจเกเรแล้วเกมนี้มีนักวางเพลิงเราว่า
ตายไปเลยครับทุกคน
น้ำเงินเป็นเหรอ
แดดจัดเอง
วิแดงแดงแดงโดนอันนี้ได้ไงอ่ะ
จะโหวตเราทำไม เพราะผมมีที่สแกนตามมาตามมา
มีที่สแกนโอเค
ขอร้องเถอะตามมาใครก็ได้ไว้
มาดู สแกนจริงหรือเปล่าหรือว่าสแกนปลอม อ๋อโอเค <laughs> เพื่อนกูปิดไฟแล้ว กูพร้อมปาดนะดูดิเพื่อนกูตาลุกวาวแล้วเนี่ย โอเคเพื่อนโอเค นายจะตั้งป้ายทำไมเพื่อน เอ้ยตั้งป้ายทำไมอ่ะ โอเคเพื่อน ไป มีหมอมาไหม อ่ะไม่มีนะ อ๋อไอ้นี่อีกแล้ว
ฮอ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 
คือมันไม่มีใครพูดอ่ะแล้วพี่ต้องทำยังไงดีอ่ะ เอาเป็นว่า เรามาคัดบทแบบเดาแบบสุ่มๆดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นลูกเรือธรรมดานะครับแล้วก็งั้นเราข้ามไปดีกว่า ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดส่วนไอ้นี่ก็กดไม่หยุดเป้าหมายต่อไปคือคุณนะครับ ไหนไอ้วัวเนี่ยไอ้นี่แบบกด report หลายรอบมากแล้วมันเดินทะลุได้ไงอะหรือว่าเป็นเพราะว่าเน็ตพี่ ping หรือว่าเน็ตเขา ping กันแน่ โอเคตอนนี้พี่พร้อมมากรออีก10 วิแล้วพี่จะปิดไฟแล้วก็พี่จะเชือดมัน เพื่อนส่งสัญญาละโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่จะปาดไอ้วัว 3 2 1ป่านี่ก็ได้วะ ชนะ คือทำไมตานี้มันดูแบบง่ายจังเลยอะครับงั้นเดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกันนะอย่าเพิ่งปิดคลิป ฮีโร่เพชรดูเอาไว้นะครับ นี่ก็คือผู้วายชนที่จะต้อง อะไรอะต้องพูดว่าไงดีอะที่จะต้องแบบว่าสละชีวิตในคลิปนี้ เพื่อเป็นความบันเทิงกับน้องๆ ตอนนี้พี่กำลังดักหมออยู่ว่าหมอจะมาเมื่อไหร่ ใช่หมอไหมใช่หมอไหม นายบีโอเคนายบีหมอนะครับ โอเคครับโอเคโอเค ปิดกั้นห้องหมอไม่ทันว่ะ ทำหมดเอ้ยปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ เอ้ยมีคนตายอีก ไอคนที่เราฆ่าเมื่อกี้ฟื้นไหมมันฟื้นทุกคนมันฟื้น เฮ้ยมันฟื้นเนี่ยมันมาหลอกหลอนกูแล้ว
ครับผม
มันปีปากพูดยังไงเนี่ยเดาเลยครับหมอ bye bye ครับหมอ
ใครเป็นแฝงอะระวังนะอย่ามาเดินใกล้เรานะแค่นั้นแหละ
เรียบร้อย แบ็คแจ็คตายหมอตายเพื่อน
ตาย
โอเคครับรอบนี้เราได้หมอมาแบบฟรีๆครับ ปะเราต้องตามค่าไปปิดปากไอ้ สีกากีใช่ไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย เอ้ย มีคนตามเรามาว่ะ จะกินกูปะเนี่ยตัวยิ่งอ้วนอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะตามมาดูมันจะตามมาดูสปินหนีสปินหนี ปิดห้องโรงอาหาร โรงพยาบาล เฮ้ยทุกคนดูดิดู พี่จะถูกไหม ตอนนี้พี่กำลังอ้อมไปป่านมันนะ ไอคนที่รู้ความลับเรามันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว3 2 1เฝ้าศพเฝ้าศพ เอ้า มันไม่มีอ่ะมันไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ report อย่าบอกนะว่ามันตามหาพี่อยู่ ถ้าใช่เดานะครับก็คือ ไม่มีนายอำเภอนะตอนนี้ หรือว่าจะเป็นจอมตะกะ
ใครเป็นแบล็คแจ็คอะแล้วใครเป็นจอมตะกะอะ
เอา
ทุกคนโหวตสีพุทราแดงโอเคครับ
เอาอันที่กิน
ไม่เห็นจะเล่นยากตรงไหนเลยครับไว้แจ็คไอ้แบล็กแจ็คขอเพียงแค่ทุกคนมีศรัทธาก็พอ หรือว่าไอพิมพ์ที่น่ารักเนี่ยจะเป็นฝ่ายกลางความรู้สึกพี่นะ ไม่ก็สีแดง
เอา การบ่ต้องโอ้โอ้ก็ได้
เกมไม่จบครับก็คือสีแดงมันเป็นนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันอุตส่าห์รู้ความลับพี่แล้วมันไม่กดปุ่มแสดงว่ามันจะเลี้ยงพี่เอาไว้ ในยามที่มันหิวแล้วมันก็จะกินพี่ แกด้วย เอะทรยศจัดการนี้ทรยศ ปิ่นโตจัดการดิ ปิ่นโตเราจะโดนลุมโซมอ่ะทุกคน พี่ว่าเกมยังไม่จบนะ ปาดไป มันจะกิน พี่ report เลยครับ เรียบร้อยปิ่นโตกูไปแล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาจังหวะสำคัญที่พี่ต้องเลือกระหว่างสีแดงแล้วก็
เอาแดงไปแดงไป
บอกมาเหอะ
สี
แดง
ดำ สองสีนี้มีหนึ่งสีที่เป็นจอมตะกะแต่ว่าพี่มั่นใจได้ตัวหนึ่งก็คือ
ไม่แดงไปแดงไป
สีแดง
โอ้
จัดเลยครับฮีโร่เพชรดูไว้นี่คือวินาทีที่สำคัญ
แดงเออ
จบ แต่ว่าเราไม่ได้ MVP
บอกแล้วมันเป็น ดูฉัน
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นไงฮีโร่เพชรสะใจคุณหรือยังครับ ตามที่คุณท้าเอาไว้เลยก็ คลิปหน้าอยากให้พี่ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย